สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายแล้วก็ชวนเพื่อนทานข้าว มาจากข้าวเช้าข้าวสวยอยู่นำกันเลย พลอยกินข้าวกับส้มตำทุกคนจ้า กินนี่ไปเครื่องท้องแล้วนึกขึ้นได้ไหม กินไปครึ่งนึงแล้วนึกขึ้นได้ นี่กำลังกินคนใส่กันพอปานว่า อั่น ให้ข้าวหมาน้อย ส้มตำจ้ะ ส้มตำบ้านๆ น้องตำให้ เมื่อคืนพลอยหนักไปหน่อยทุกคน เออ หนักหลาย จนว่ามานั่งกินข้าวกับตำบักหุ่ง ส้มตำจ้ะ กินข้าวกับส้มตำแล้วก็ไข่ดาว เออ บ่ให้เห็นดอก บ่เห็นหลายดอกเนาะ เพราะว่าพลอยสับให้มันละเอียดเรียบร้อย ก็คนใส่กันเรียบร้อยแล้วแหมจ้ะ คลุกๆเข้ากันแล้ว มันมีส้มตำกับไข่ดาว เออ ฝนก็ตกทุกคนจ้ะ จักสิไปหากินอิหยัง ฝนตก ฝนมาได้ทุกวี่ทุกวัน เออ เวลามาก็มาทุกวันก็น่าเบื่อเนาะ เวลาไม่มาก็ไม่มาเลย เออ ฝนนี่เนาะ ข่าวก็ไม่ได้ดูข่าวคราวด้วยสิ ว่าพายุอะไรก็ไม่รู้เนาะ ที่นี่ฝนตกซุมื้อเลยจ้ะ สัตหีบบางสะเลฝนตกทุกวันเลยทุกคนจ้า มาเด้อจ้ะกินข้าวเที่ยง ข้าวเช้านำกัน คาบเดียวเลย อืม ตอนนี้ฝนก็กำลังมา มาอีกแล้ว ผ้าบ่ได้ซักดีตากดีดอก อบแล้วก็ผึ่งลมไว้เอา หน้าก็ขี้คร้านแต่งจ้ะ แต่แม่เรา เป็นขี้คร้านไปเบิด อาบน้ำสระผมทาแป้งซื่อๆก็พอ อารมณ์แบบขี้เกียจก็มี เนี่ยวันนี้จะอยู่อย่างนี้แล้วขี้เกียจ ไม่อยากจะเขียนคิ้ว ไม่อยากจะเขียนตา ทุกคน พอดูได้ปะ เนาะ มันอารมณ์คนสมัยเราไหม บ่ได้ถอน เห็นแก้ว เฮ้ย ขนลุก อืม บ่อยากไปเลยแหม พลอยก็จัดการเอากาแฟดำก่อนแล้วกินก็บ่เบิดแก้วเบิ่งดูล่ะ นี่กาแฟ วันนี้ดื่มกาแฟไม่หมดแก้วเลยทุกคนจ๋า สู้บ่ไหว อา อาการ อาการบ่ค่อยดีปานใด มาจ้ะ กินข้าวกินเร็วก็บ่ได้ดอกจ้ะ ค่อยๆกิน กินเร็วไม่ได้ เพราะเพิ่งฟื้น นานๆพลอยจะ นั้นทีทุกคน ไม่ค่อยได้กินเหล้า โดนๆซากินก็เลย กินอัน นำงานเพิ่น วันเกิดเพื่อน ก็เลยจำเป็นต้องกินก็พากินเหล้าก็เลยกิน ปกติพลอยไม่ ไม่ดื่มเหล้า นานๆจะดื่มทีนะคะ จั่งซี้ล่ะคันดื่มเหล้าแล้วก็เป็นไปทั่ว อาการก็แย่ แพ้แอลกอฮอล์ <laughs> มาจ้าทุกคนทานข้าวเนาะ ขอจบคลิปก่อนนะคะ คลิปนี้ยาวแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ